สวัสดีนะคะ วันนี้มีกระทงสวยๆมาฝากค่ะ กระทงของเรานี้ทำง่ายๆ แต่ทำออกมาแล้วสวยสวยมากๆเลยนะคะ วิธีการทำทำอย่างไรมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
เราจะมาเตรียมในส่วนของกลีบกันก่อนนะคะ เตรียมใบพลูด่างมาค่ะ ใบพลูด่างนี่เตรียมใบอ่อนๆ เตรียมใบอ่อนนะคะ จะเป็นใบเล็กแบบนี้สองใบค่ะ แล้วก็เตรียมพลูด่างที่ใบใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ สำหรับใบพลูด่างที่ใบเล็กนะคะ ตัดหัวท้ายนิดนึง ตัดประมาณนี้ แต่แล้วเราจะตัดก้าน ตัดตรงกลาง เอาก้านออกนะคะ ตัดตรงกลาง เอาก้าน เอาโคนออก อันนี้ก็ตัดโคนออกนิดนึง ตัดปลายออกนิดนึง แต่แล้วเราก็จะตัดเอาแต่เฉพาะใบนะคะ แกนกลางไม่ใช้ อันนี้ในส่วนของพลูด่างใบเล็กนะคะ ส่วนพลูด่างใบใหญ่ก็เช่นกันค่ะ ตัดตัดส่วนโคนออกนิดนึง ส่วนปลายออกนิดนึง แต่แล้วก็ตัดแกนกลางเช่นกัน อ่า เราก็จะได้ใบใหญ่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใบเล็กแบบนี้ค่ะ เตรียมดอกพุดมานะคะ ดอกพุดนี่ต้องเน้นนะคะ เป็นดอกพุดที่ก้านยาว ก้านยาวแบบนี้ค่ะ ใบตอง ความกว้าง สองนิ้วครึ่งนะคะ ความยาว ห้านิ้วนะคะ เอาดอกพุดมาวาง วางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะม้วนนะคะ ม้วนใบตองค่ะ ม้วนใบตองเล็กๆนะคะ ม้วนเหมือนเหมือนทำกรวยนะคะ ม้วนเล็กๆแบบนี้ค่ะ พอเราม้วนใบตองได้งี้เสร็จแล้ว นำใบพลูด่างนะคะ ใบพลูด่างที่ที่ใบอ่อนมา เอาสีเขียวๆที่สวยคว่ำลง อ่า แบบนี้ค่ะ แต่แล้วเราก็พับนะคะ พับมาแบบนี้ ทำลักษณะคล้ายๆใบสีนะคะ อ่า พับมาชั้นที่หนึ่ง ต่อไปก็เหมือนเดิม เอาด้านขาวๆขึ้นข้างบน เอาด้านเขียวๆลงข้างล่าง นะคะ เราก็พับ แต่แล้วเราก็ม้วนชั้นที่สอง แต่แล้วเราก็พับ อ่า นี่เป็นชั้นที่สองแล้วนะคะ ต่อไปเช่นเดิมค่ะ เอาใบพลูด่างมา ลดหลั่นลงมานิดนึงนะคะ แต่แล้วเราก็ม้วน พับ อันนี้เราก็ม้วน พับ เราก็จะได้เป็นสามชั้นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่แล้วเตรียมพลูด่างอันใหญ่มาค่ะ อันใหญ่นะคะ เอาใบใหญ่มา ลดหลั่นลงมานิดนึงเช่นกันนะคะ พอได้สามชั้นนี้เสร็จแล้วพอสุดท้าย อ่า จับไว้ตรงๆแบบนี้นะคะ พับค่ะ พับ เสร็จแล้วพับกลีบกระทุ้งกลับมานะคะ เรียกว่าพับกลีบกระทุ้ง อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าพับแบบนี้พับกลีบกระทงกลับเข้ามาแบบนี้ค่ะโค้งๆแบบนี้ส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะพับเข้ามาแต่แล้วก็พับกลีบกระทงลักษณะกลีบก็จะสวยๆแบบนี้นะคะกลีบงอนๆแบบนี้ค่ะแต่แล้วก็แม็กเอาไว้นะคะ หลังจากแม็กเสร็จแล้วตัดส่วนโคน ตัดส่วนโคนให้เรียบร้อยลักษณะกลีบก็จะสวยแบบนี้นะคะอันนี้คือการทำชั้นที่หนึ่งค่ะ พอทำอ่าอันแรกเสร็จแล้วมาทำอันที่สองใบตองกว้างสี่นิ้วนะคะยาวหกนิ้วหาจุดกึ่งกลาง อ่าหาจุดกึ่งกลางเสร็จแล้วพับค่ะพับเฉียงนิดนึงแล้วก็พับตรง พับเฉียงนิดนึง แต่แล้วเราก็พับตรงเราก็จะได้กลีบกระทงที่เป็นลักษณะแบบนี้พอได้กลีบลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนำกลีบที่เราพับไปเมื่อสักครู่นี้มาค่ะแต่แล้วพับกลีบกระทงกลับแบบนี้นะคะแต่แล้วก็พับกลีบกระทงกลับแบบนี้ค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ แม็กเย็บไว้ค่ะ ส่วนที่เราไม่ใช้ตัดออก อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกระทงกลีบอ่าชั้นชั้นที่เราทำนะคะนี่คือสำเร็จรูปแล้วค่ะ หลังจากเราทำกลีบเสร็จแล้วนำมาประกอบเลยค่ะ อ่านำมาประกอบสวยๆ จัดวางระดับกลีบให้มันเท่าๆกัน ตรงโค้งตรงแนวโค้งมันจะเท่ากันนะคะถ้าแนวโค้งเท่ากันนะคะเวลาทำออกมาแล้วกลีบกระทงมันจะเท่ากัน เสร็จแล้วก็ตกแต่งค่ะตกแต่งด้วยดอกดาวเรืองนะคะเอาดอกดาวเรืองมาตกแต่งสวยๆดอกดาวเรืองนะคะทำให้กระทงเราดูสีสันสวยงามมากค่ะดอกดาวเรือง นำธูปมาปักเลยนะคะ นำเทียนมาปักเลย หลังจากนั้นนำดอกเฟื่องฟ้ามานะคะดอกเฟื่องฟ้า ตัดเป็นกลีบๆแบบนี้ค่ะเพราะว่าเราจะดอกเฟื่องฟ้านะคะมาเสียบเข้าด้านข้างตรงนี้ค่ะ เสียบเพื่อให้มีสีสันที่สวย ดอกเฟื่องฟ้ากลีบเล็กๆมาเสียบ ถ้าไม่เสียบมันจะทำให้กระทงเรานั้นสีมันมันมันซีดๆไปนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าถ้ามันบานนะคะมันบานเราก็จับพับนิดนึง จับพับลักษณะนี้ค่ะมันจะได้ไม่บานเกินนะคะพับให้เป็นรูปแบบนี้ลักษณะแบบนี้เราก็สอดเข้าไประหว่างกลีบตรงนี้ค่ะ
พอประกอบสำเร็จแล้วกระทงเราออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ สวยเก๋มากๆเลยนะคะทำแบบเรียบง่าย ใช้ดอกไม้ใช้วัสดุที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วลองไปทำตามแบบเลยค่ะ ใครไม่มีใบพลูด่างนะคะ เราก็ใช้ใบตองอ่อนแทนก็ได้ หรือใช้ใบตองสีเหลืองแทนก็ได้ หรืออาจจะใช้ใบไม้สีอื่นแทนก็ได้ อันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมไปดัดแปลงเอานะคะ นี่เราซูมให้ดูใกล้ๆลักษณะกลีบของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อด้วยนะ